มาค่ะ
สู้สิ มาเร็ว สู้สติ เออ สู้ปะ
โอ้ยไกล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 
สู้
ค่อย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 ค่ะค่อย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 
ว้า สู้ค่อยสิ
โอเคยายแปรได้ค่ะ มา ยายแปรได้ค่ะอ้าวมันจีนี่ก่อนด้านนี้ต้นได้แล้ว
ฮะ สู้ปะ
มายายแปรจิ้มแล้วค่ะ
สู้สิ เออสู้
เร็วเร็วจิ้มจิ้ม
ไอ้สู้แล้วได้แล้ว
จิ้ม มายายเลียนมาจิ้มเลยค่ะเร็วเร็วเข้าหมดแล้วจิ้มจิ้ม
ว้า โอ้ย
เอาตรงๆเอาตรงๆเตะออกได้บอลยายเลียนเตะบอลออกได้ค่ะ
ไปไหนกันเถอะ ฮะ
โอเค ระวังเหยียบบอลเด้อ
ฮะ
โอ้แตกแล้วยายเลียนยายแปรแตกหนึ่ง
ฮะ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
ฮะ
โอ้สองแล้วยายแปรสองเหลือสองยายเลียนเร่งด้วยค่ะสาม
ฮะ มึงหลีกนะเสา สองไอ้เสา ฮะ
เออเอาใหม่ค่ะเอาใหม่โอเคยายแปรหมดแล้วมา มายายแปรมา โอเคยายเลียนแตกแล้วเหลือสองยายเลียนสองตัดตัดเซ่มายายแปรมา มาเร็ว
โอ้ย
มา
โอ้ย
โอ้ ยายเลียนเหลือหนึ่งเหลืออันสุดท้ายยายเลียนเหลืออันสุดท้าย
ขากันนะ ว้า
เร็ว
ว้าว
โอ้หมดแล้วหมดแล้วมา หมดแล้ว
ไป
โอ้
กรรมการ ต้องกรรมการเลยล่ะว้ายของควาย
มาค่ะมาค่ะ เร็ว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 ตามไม่ทันนะตามไม่ทันนะโอเค โอเค เร่งด้วยโอ้โอ้โอ้รุนแรงรุนแรงเร็วค่ะเร็ว
คือแจกครับคุณมา
มามาเลยมาเลย มาเลยค่ะมาเลย
สู้สิ สู้สิ
ยายแปรหมดแล้วมา
สู้มามา
มา มา
สู้มา มา
มาค่ะมา
สู้สิ เออ สู้สิ
โอ้ยยายเลียนยิ่งอะไรกับพวกเขา
อย่าเล่นดักเลยเนาะ เอาดีๆเนาะ
ยายเลียนเร่งด้วยค่ะเร่งด้วย
เอา
เร่งด้วยค่ะ
เล่นดักเลยเนาะ
ป้ายายเลียนเอาแรงๆค่ะยายเลียนศูนย์แห้งๆเออศูนย์แห้งๆยายแปรเอาใครเข้าลูกเดียวจอด ลูกเดียวจอดค่ะ
สู้สิ
ใจเย็น ใจเย็น
เมื่อ อย่าดูอย่าเล่นดักเลยเด้อโว้ย
ใจเย็น มามา มา
อย่าเล่นดักเลยเด้อ
ผู้ใดเขาชนะเลยนี่
เอาลูกเอาลูก เอาลูก
ยายแปรชนะค่ะ
ตั้ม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 
มาเรามาหมุนรางวัลกันเลย
เจ็บพี่ อ่ะ น้องผิดน้องอ๋อไม่ผิด สิทธิ์น้องจ้ะสิทธิ์พี่ออมให้สิทธิ์น้องใช่ไหม
ออมให้
แล้วมันก็ออมเด้อ
เฉยๆ จ้าออมไปไป
ไป ไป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 ครับไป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 พันมาพันมาพันมาห้าร้อยก็ได้พันก็ได้ห้าร้อยก็ได้พันก็ได้จอดพันจอดห้าร้อย
พันพันพันก็ได้ห้าก็ดีพันพัน
โอ้ แตกแล้วค่ะ
โอ้ยน้องดีใจน้ำเกิน
ไม่เป็นน้องจะบอก
พัน พันเอาพันก็เอาเด้
พันพัน เออด
คันสิทธิ์น้องได้หาร้อยสิทธิ์พี่ก็ต้องได้พันแต่ว่าเขาเลี้ยวเบิ้งสิทธิ์พี่สิบ่ได้ร้อยหนึ่ง
ี ได้พันพันพันมา พัน ห้าร้อย ก็ดีอยู่ได้ร้อยกี่ก็พอได้
มาค่ะยายแปรมีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง
เฮ้ยต้อง
ไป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 ครับไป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 พันมาพันมาพันมาอย่าใส่เหยียบอันนั้นปีนเผานะสิทธิ์พี่พันพัน
พันหนึ่งตึง พัน พัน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  พันมาพันพันมา พัน
โอเค
โอ้ย ห้าร้อยก็ดีแล้วล่ะค่ะคุณ